ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวพัสดุที่น้อง เอ้ยพี่พี่โบสั่งนะคะ ก็สั่งใน Facebook นะ ก็เราขายหมดเลยนะ ก็นี่นะคะเป็นพัสดุเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะ ก็ เป็นที่อยู่เราแล้วก็ที่อยู่พี่โบแล้วเราก็เขียนว่ากรุณาอย่าโยนของค่ะ ก็ไปรษณีย์ชอบโยนของแล้วก็ทำของไม่น่าสำคัญนะ ขอบคุณที่อุดหนุนจ้า แล้วก็ ไอ จี เราณิฌาสกุชี่ underscore shop นะคะ แล้วก็ ไอ ดี ณิฌา underscore หนึ่งสองสามสี่ห้าหก Facebook N I C H ณิฌาเนกนะคะ ก็นี่นะ ก็เดี๋ยวส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าส่งไวกว่านะ ทำแพ็กเกจแล้วนะ ของที่พี่โบสั่งอยู่ข้างในนี้มีของแถมด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย